นี่ไงล่ะฮะคิดว่าคันใหญ่และเก๋าเหรอฮะ
ไหนไหน ไหนเดี๋ยวถอยหลังก่อนแหม
แล้วนี่อะไรเนี่ย rocket นี่ rocket
ขอบเก็ต
ทำไมทำไมจะมาหลาย
นี่
นี่เป็นไงล่ะบอกแล้วว่าดำว่าโหดจริง
นี่ไงนี่
สวัสดีครับ อยู่กับ PojzPlaza ในเกม GTAV นะครับ วันนี้ก็ยังคงอยู่ในโหมดออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็จะลงออนไลน์รัวๆหน่อยนะครับ เพราะหลังจากที่ Rockstar อัปเดต patch ใหม่เข้ามานี่ เรียกได้ว่ามีแต่รถแปลกๆใหม่ๆ เพิ่มเข้ามานะครับ น่าแต่งกันแบบ น่าแต่งให้ครบทุกคันมากนะ โอเคสำหรับวันนี้นะฮะ รถที่ผมเลือกมาแต่งก็คือเจ้าคันนี้เลยครับ นี่ สวยงามจริงๆนะครับ ชื่อของเจ้าคันนี้คือ Ramp Buggy นะครับ ดูจากรูปทรงแล้วน่าจะเป็นรถที่แบบว่าเอาไว้งัดนะ เอาไว้งัดแน่นอนทรงแบบนี้ ใครชนนี่ผมว่ามีบินแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวมาดูที่อยู่ในเว็บกันก่อนครับ ก็ที่อยู่ของเจ้ารถคันนี้จะอยู่ในร้าน Warstock นะครับ เหมือนเดิม นี่เข้ามาก็อยู่คันแรกเลย Ramp Buggy นะครับ ราคาก็สองล้านสี่แสนถึงสามล้านหนึ่งแสน ลองคลิกเข้าไปดูครับ ตรงนี้ก็เหมือนที่เคยอธิบายไว้นะครับ ถ้าใครมีตังมีทุนค่อนข้างเยอะก็ซื้อคันนี้เลยสามล้านหนึ่งแสนกดซื้อได้ทันที แต่ถ้าใครงบน้อยนะครับ ก็ซื้อคันนี้ แต่ว่าก่อนจะซื้อได้รู้สึกมันต้องไปไปรับ quest ก่อนนะครับ ค่อนข้างจะต้องใช้เวลานิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าคันนี้มันทำอะไรได้บ้างครับ รูปทรงนี้แบบว่าออฟโรดแน่นอนนะฮะ ไหนลองดู first person โอ้โห สนิมงี้เครอะเลยฮะ แต่ยังขับได้นะ แม่โล่งๆมาก มีมาตรวัดรอบนะครับ กับมาตรวัดความเร็ว มา สวยงามครับ คันนี้ดูเผินๆแล้วคล้ายกับรถที่อยู่ในหนัง Fast and Furious ภาคหกนะฮะ ที่ตัวโกงมันขับ ที่มันเอาไว้งัดไอ้รถฝั่งพระเอกฮะ งัดลอยเลย นี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชนเขาทำไมล่ะเสาเขาอยู่เฉยๆแม่โอ้นี่ค่อนข้างจะแรงนะครับ รู้สึกได้ถึงความแรงแรงต้นนี่แบบเหยียบเป็นพุ่งเลย เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะงัดได้จริงแบบในหนังหรือเปล่า มาซิ่งไป ตัวรถที่แบบว่าเตี้ยมากอะไหนลองดูซิ เข้ามาเข้ามา โอ้โห โอ้โห ลอยครับ รถใหญ่เหรอสิบล้อยังไม่รอดนี่หืมหืมหืมเอาหืมหืมแม่เริ่มมันฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าเวลาขับต้องแบบตรงๆฮะขับตรงๆเร็วๆมันจะชนแบบงัดเลยอะ ถ้าแบบไปชนเฉียงๆนี่รถอาจจะฉลับได้ ยังไงยังไงเอาหืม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  เริ่มมันฮะเริ่มมันรถเทรลเลอร์เหรอ สิบล้อก็ไม่รอดครับ โหดมากเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรู้สึก รู้สึกควันเริ่มขึ้นฮะ ตอนนี้ตอนนี้ไฟมาแล้วฮะขายไก่ย่างแล้วงานนี้ <laughs> จะรอดไหม อุ้ย
What can the best mechanic in L S do for you?
บี เอฟ Ramp Buggy ครับคันนี้ก็ออฟโรดแน่นอน แม่รู้สึกว่าเจ้าคันนี้ มันค่อนข้างจะเปราะบางนิดนึงนะครับคือมันงัดได้จริงแต่ว่าเวลาชนแล้วก็งัดแบบต่อเนื่องเนี่ย ควันขึ้นฮะแล้วก็ระเบิดตายแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับสงสัยอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ได้แต่งด้วยนะเดี๋ยวเราลองมาเสริมหล่อกันหน่อยดูซิว่าแต่งแล้วมันจะอึดถึกขึ้นไหมนะครับ อ่ะแต่งเบรกไปก่อน สามหมื่นห้าพัน ครับแล้วก็ engine เครื่องยนต์ สามหมื่นสามพันห้าร้อย ครับ ต่อมา Explosive ระเบิดไม่ต้องแต่งนะฮะเดี๋ยวจะตูมตามเอานะครับแต่ แต่นี่ต้องเอาแบบว่าโหดๆหน่อย นี่ เสียงนี้นี่โหดแน่นอนนะบีบทีไรนี่มีแต่คนมอง นึกว่ารถขายไอติม รีสเปรย์นะครับมาแต่งสีได้ด้วย ดูสิ โอ้โห แต่งเสร็จแล้วออกเป็นสีแบบ สนิมสนิมครับ คือจะเครอะเครอะนิดนึง อู้สีขาวสวยมากเลยนี่ว้า เหลืองก็สวยนะ สีแบบออกแบบคราบคราบนะฮะ เหลืองดีกว่ามั้งสายเหลืองจัดไป Race Yellow ฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เอาสีฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งหน่อย Pearlescent แต่งแล้วจะช่วยอะไรไหม โอ้น่าจะไม่ครับไม่ช่วยอะไรเลย เอาเข้มๆดีกว่าเอาสีดำแล้วกันจะได้เห็นคราบสนิมชัดๆ สีดำจะอยู่บนๆนี่ไงเอาเป็น carbon black แล้วกันครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบ จัดไปแล้วก็สีที่สองครับ สีที่สองคือบริเวณไหนอ๋อสีที่สองคือโครงนะครับ โครงรถ โครงมันแบบว่าเหล็กดูเหล็กมันเล็กมากเลยนะ แต่มันแข็งแบบถึงกับ ไอ้งัดที่มันงัดรถที่มันพุ่งเข้ามาได้เออ ขาวไหมเหลืองขาว <laughs> แต่งซะฟุ้งฟิ้งเลยนะจริงๆเหลืองดำมันจะดุมากเลยครับ เอาเหลืองดำแหละ นี่ carbon black ครับ จัดไป หกร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ ต่อมา transmission ครับ ระบบเกียร์ สี่หมื่น ถ้วนครับ อ่า ตอนนี้การเร่งความเร็วของเรานี่เต็มหลอดแล้ว ต่อมาเป็นเทอร์โบครับ ห้าหมื่น ถ้วน จัดไป ล้อครับ อ้าว ล้อแต่ง แต่งได้ไหม ล้อแต่งไม่ได้ครับ มันให้ใช้แค่ล้อเดิมนะฮะ อันนี้ยางกันกระสุนครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แล้วก็ tire smoke ครับ tire smoke ผมเอาเป็นควันดำแล้วกัน ชอบ ชอบควันดำ ห้าพัน ถ้วนครับ โอเค ล้อนี่สรุปว่ามันแต่งได้แค่ยางนะ สีกับประเภทล้อนี่เลือกอะไรไม่ได้ อ้าว หมดแล้วนะครับ โอ้ แต่งได้ค่อนข้างจะน้อยครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามัน มันบังคับมาแล้วด้วย ถ้าแต่งเยอะมัน เดี๋ยวมันไม่ใช่แบบ มันจะไม่ใช่รถงัดเอานะฮะ เดี๋ยวไปใส่ล้อไฮองไฮเอ็น เดี๋ยวมันจะ <laughs> นี่ไปกันใหญ่นะครับ โอเค สำหรับค่ารถรวมของแต่งทั้งหมดก็ดูได้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทดสอบความแรงกันครับ ช่วงนี้เดี๋ยวผมจะพามาทดสอบความถึกของรถคันนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากแต่งเสร็จเนี่ย มันจะงัดได้กี่คันนะฮะ ก่อนที่รถมันจะพัง มา เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันครับ ทดสอบกันสดๆเดี๋ยวนี้เลย โอเค หาเหยื่อก่อน เหยื่อรายแรกครับ นี่นี่ข้างหน้าขับช้าชิดขวาเหรอ ขับช้าชิดขวาเหรอ สองฮะ สามครับ มาดูกันว่ากี่คัน อือหือ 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 แปดครับ เก้า สิบ สิบ สิบคัน สิบเอ็ด สิบสองฮะ สิบสาม บินไป สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด โอ้โห สิบเก้า ขวัญเริ่มมาครับ ยี่สิบครับ ขวัญเริ่มมาแล้วฮะ ยังไง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง โอ้โห ถึงกับบิน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อื้อหือ รถบรรทุกยังบินฮะ แต่รู้สึกว่ามันงัด งัดง่ายขึ้นเยอะฮะ หลังจากแต่งเสร็จ ยี่สิบห้า จัดไป อ่ะ เป็นไงไหวไหม <laughs> ควันเริ่มมาฮะ ขโมงเต็มที่แล้ว ต่อด้วย ยี่สิบหก ครับ สองคันรวด ยี่สิบเจ็ด อื้อหือ มันหนีไปคันหนึ่ง อุ้ยข้างหน้ามีรถยักษ์อีกแล้วครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เอาแล้ว อ้าว เครื่องดับครับ โอ้ เรียบร้อยครับ อือหือ ตอนนี้คือเหยียบคันเร่งไม่ไปแล้วนะฮะ ดับเป็นที่เรียบร้อย โอ้ ยี่สิบเก้า คัน มา อุ๊ย ไม่รอด ไอ้เบนเมื่อกี้พี่เอารถไปลองมาเว้ย
ลองให้หน่อยพี่
พี่ไปไถทางด่วนมาเว้ย เมื่อกี้เก็บไปสามสิบคัน กว่าจะพัง
ผมก็ไปเก็บมาพี่
เก็บอะไรวะ
เก็บขยะพี่หาตังค์ซื้อรถคันนี้แหละพี่
โอ้น่าจะรายได้ดีนะ เออ พี่ว่าน่าจะไม่มีใครสู้เราได้แล้ววะ แม่งโคตรแรงอะคันเนี้ย
ต้องลองพี่ต้องลองถนนเส้นนี้เลยพี่
โอ้ จัดมาไงคนเยอะๆ เดี๋ยวไถให้เรียบ ไป นำเลย เอาให้ราบ อุ้ยแล้ว โอ้สาวๆมานี่ชนกระเด็นเนี่ย
เฮ้ยแรปข้างหน้าได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอฮะได้ข่าวว่าเจ๋งโอ้ย
โอ้โหย
เฮ้ย
นี่ได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอครับ
เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ย
ไหนอ่ะไหนแรป
ไอ้นายเป็นใครวะน่ะ
ได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอ
เจอกันหน่อยดิเฮ้ย
สามสิบคันเลย
นี่ไงนะ
กันอุ้ย
นี่ไงนะฮะคิดว่าคันใหญ่และเก๋าเหรอฮะ
ไหนไหน ไหนเดี๋ยวถอยหลังก่อนแหม
แล้วนี่อะไรเนี่ยล็อกเก็ตนี่ล็อกเก็ต
ขอบเกียรติ
ทำไมทำไมจะมาหลาย
นี่
นี่เป็นไงล่ะบอกแล้วว่าดำเขาโหดจริง
พี่ไงพี่
ไอเลว
ไอเน่เฮ้ยไอเน่
เป็นไงล่ะดับ
โอ้โหดำขายไก่
จะมืดแล้วเฮ้ยรถทับหัว
เนี่ยอีกคันอ่ะเดี๋ยวเอาออกให้ออกออกออก
เออ เออ
จะออกจะแทง
เออโอ้โหรถแม่งเต้นบีบอยเลย
ออกออกออก
เคยเปล่าพวกเขาเหม็นขับรถอะไปทำอะไรกับขี่มาแล้วนะ
พี่เบ้ระวัง
นั่นหนา
โอ้โหย
นั่นหนา
อะไรเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอะไรเดี๋ยว
เดี๋ยว คนรถ ชิบหาย
อ้อเลยท่าก็เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเดี๋ยวอะไรเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยันเจ๊
เฮ้ยเฮ้ย
เขาไปขับรถ เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
โอ้โหย
รอดยังรอด
หูรถมันแรง
ไอ้รถยักษ์นี่มันจะ
เมียป้าเมียป้าโอ้
กำเริบเกินไปแล้วนะฮะ หืมหืม
เออฮะ
หืมหืมหืม
เออฮะ
หืมนี่หืม
เออ
หืมหืม หืม เอาหืม
ไหนไหน
เออโอ้โหเออ
หืมเดี๋ยว
นี่นี่
แม่งชนเขมร
หนึ่งดอก
ลอยเลยเดี๋ยวกลับรถก่อนกลับรถก่อน
ปิวเลย แน่มันชนรถหน่อยดิ
ไหน
เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
สองคันเหรอ สองคันเหรอ
ไอ้ชนคันนี้หน่อย
ไอ้ยักษ์มาเฮ้ย
เฮ้ยตรงน้ำ
เอาเหรอ
หรือว่าไปด้วยพี่
หืม
ไหน
ไปด้วยพี่ไปด้วย
หืมหืม
ไหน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 
หืมลงน้ำหืม
ไปไหน
ไปด้วยพี่
หืมหืมหืม
อุ้ย
หืมหืม
หืมเอามานี่เอามานี่
แหมเล่นหนังอินเดียไม่ได้
เอามานี่ให้มันยกล้อได้ด้วยเฮ้ย
หืมหืมหืมโอ้โหหืมหืม
นี่นี่
หืม
คนละไซส์มันคนละไซส์
ได้ข่าวว่าแจ๋วเหรอหืม
ไหน
หืมหืมหืม หืมนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลอย
หืมหืมหืม
ลอยซ้ำซ้ำ
หืมโอกาสดีโอกาสดี
ซ้ำนี่หืมหื
ขอบคุณครับผม
มได้ข่าวว่าแจ๋วเหรอหืมหืม
ไหน โอ้โหชิวๆอ่ะชิวๆอ่ะ
หืมหืมหืม หืมอุ้ยเลย ไม่โดนเหรอหืม
เออไหนไหน
หืมหืมหืม
มาเลยหืมหืม
หืม
ไหนไหน
หืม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 
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยหายไปไหนเลยวะ เฮ้ยหายไปไหนอะ
โคตรสูงอะพี่ถาม
อู้ไปนู่นเลยนี่ว่ะ
ไอโอเห็นไหมตอนนี้มันบินขึ้นฟ้า
ซ้ำซ้ำซ้ำเรามาเยอะ
เฮ้ยใครเห็นตอนบินขึ้นฟ้า
มามาเยอะ
อืม
สูงอะ
เอ้ยบอพี่แล้วพี่ลองเอารถแรงมางัดที่คันนี้ดิพี่
รถแรม รถแรมเหมือน
เออ
แรมเหมือน
เออไหน
แรมเหมือน
เฮ้ยไปไหม
เฮ้ยไฟไหม้
ไฟไฟมาแล้วหนีแล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยไฟไหม้แล้ว
เฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันอ่ะ
ไฟไหม้เราต้องส่งส่งส่งหน่อย
เราเป็นเพื่อนกันอ่ะ
ส่งหน่อยหืม
ไหลอ่ะพี่เบสพี่ไปกับผมไหม
ตรงตรงอย่างนี้ไหมพี่
ไม่อืม
เฮ้ย
เอาหายแล้ว
ใครจะไปกับผมไหมโอ้
โอ้ ยเวสป้า
เฮ้ยอย่าเข้ามา
เกือบเกือบ
เกือบว่าไอ้ย
ตอนระเบิดนี่มีคนคิดถึง
ระเบิดเหรอหึระเบิดเหรอหึ หึหึ
เฮ้ยไหนคนขับวะไหนคน
หึหึหึ
โอ้โห
ขับวะ
หึ
ไหน
นี่บอลนี่เอสพันนี่นี่มาดูนี่
ไอเอสพันเอสพันเหรอหึเอสพันเหรอ
เอสพันนี่
ไหนเอ็นพันวะเอ็น
หึเอสพันเหรอหึ
เอ็ดพันเอ็ดพัน
หึเอสพันเหรอหึ
เอสพันเอสห้า
จัดมาดิจัดมาดิ
อยู่ไหนวะเอสพัน
เอ็ดพันเอ็ดพันเหรอ หืม
เหรียญพันนอโยกโยก
ไอ้มันจะหนีได้อยู่ตามไปตามไปเอสพันเหรอ
อ๋อยกย่อยกล้อหลังนี่
โอ้
นี่ยกล้อหน้าเลยโอ้
ไอ้มันชักจะกำเริบเกินไปแล้วนะ
มันกำกำเริบ
กำเริบ
ลูกซีบีพี่
หืมหืม หืมซีบีเหรอ
มีลูกซีบีโอ้ย
หืมซีบี
อุ้ย
ทำไมไม่ล้มมาทีวะ
หืมหืมหืม
ไหนวะอยู่ไหน
หืมหืม
เอ็นพันเหรอ
ล้มมานี่ล้มมา
เอ็นพันเหรอ
ลบแล้ว ลบแล้ว ลบแล้วฮึ
นี่ ซี อาร์ พัน อาร์อาร์ไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยพันอาอาพันอาอาหืม
อ๋อเออ
หืมหืม
ดูดูดูไหน
หืมมันนี่ที่พันอาอาหืม
ไหนไหนไหนจุงมันเตอร์จุงมันเตอร์
อยู่มาเตอร์
ไหนวะพันอาอา
เนี่ย
ไหนไหนอุ้ยอุ้ย
เนี่ย ซีบีอาร์พันเชียวเชียว
อุ้ยอุ้ย
พันอาอาหืม
ซีอาร์
อืมพันอาอา
เดี๋ยวว่าไปไกลๆเลยน
หืมหืม
นี
ะพี่ว่าไอ้พี่ว่า
่ ไหนไหนบอกแล้วว่าเขาอึด
หืม หืมนี่
นี่ไหนไหน
ซี บี อาร์ บินได้ ยังอยู่วะซี
ไฟคาร์บอม
บี อาร์
ไอ้พันตัวจริงเขาเปลี่ยนเป็นรอย
นี่เอสพัน
นี่ นี่สเต็ปเขาดีสเต็ปดี
หืมหืมเอามันที่รู้
อืมอืม
โอ้ดีกว่าโอ้ยรถกูไม่
ไหนไหนสเต็ปแต่ละคน
อุ้ย
เอือ
วู้
เวสป้าพี่ค่าเคมหกสิบสองบาท
สองล้าน
แพงจัง
แพงแพงนะพี่รถ
แม็กจัด
หืมหืม
ค่าเป็นล้าน
เฮ้ยไฟไหม้เฮ้ยไฟไหม้
ไหนว่าไฟไหม้เหรอหึหึไฟไหม้เหรอหึมาหน่วยดับไฟ
ไฟบินได้
หน่วยดับไฟมาแล้วหึหึเฮ้ยไฟลุก
ไหนไหนเออ
โอ้ย
ไอ้กดไรเดอร์ล้อติดไฟ
โกเดอร์โอ้ย
เอ้ยรถยางแตก
หึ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  อุ้ย
โอ้ย
หืมหืมซากรถเหรอฮึ
หึหึ หึ
จากรถจากรถ
หึหึซากเหรอหึ หึ
ซาก
นี่พันอาอา
ไหนไหนได้
พี่ไม่เคยเห็นได้พันตัวสองพันสิบแปดไหมเว้ย
สองพันสิบแปด
เลย
ไหนว่าของพันสิบแปดเหรอ
ว่ะ
เอ้มา
เอา
แปดว่ะ
นี่เลยนี่ตัวนี้เลยภูมิใจนำเหนอ
น้ำเหนือ
ไหนวะตัวนี้
มาจากปีไหนวะเนี่ย
ไหนวะ
เอ๊ะมันเป็นไอ้พันในอนาคต
ไม่ได้ยิน ได้ยินแต่เสียง
ไหนวะได้ยิน
อยู่ไหนวะ
ยินแต่เสียง
แต่เสียง
ไหนวะ
เฮ้ย
ไหนวะ
ไหนวะ
แล้วตัวมันอยู่ไหนวะ
นี่โชว์นี่โชว์สตันอยู่
โอ้สองพันสิบแปด
นี่สองพันสิบแปด
สองพันสิบแปด
ไหนวะสองพันสิบแปด
อยู่ไหนวะ
เออจัด
เอา
จัดมัน
เนี่ยรถเนี่ยรถหุ้มหลังนะ
ไปไหน ไปไหนไปไหน
หืมหืมหืมสองพัน
นี่ยกล้อหลังเลย
ไปไหนไปไหน
หืมสองพัน
นี่
โอ้ย
สิบแปดเนี่ยหืมหืมหืม
อืมอืมอืม
หืม
อืม
ไหนวะหืมอยู่ไหนวะ หืมหืมมันยกล้อเย้ยเหรอยกล้อเย้ย
อ๋อ
หืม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 
นี่หมุนติ้วแล้วเฮ้ยนะ
หืมหืมเล่นอะไรเล่นอะไรตรงน้ำมึง
แปดว่ะ
เล่นอะไร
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 เฮ้ย
เล่นอะไรสนุก
น้ำ
สนุกมากเอ้ยเดี๋ยว <laughs> เบรก
ไม่มีค่าเกม ไม่มีค่าเกมแล้ว
จะลงไปซ้ำซะหน่อย
ไม่มีค่ะ
มาช่วงนี้เดี๋ยวมาทดสอบความโหดของ ramp buggy หน่อย ข้างนอกนี่โหดมากเดี๋ยวไปเข้าไปในค่ายนี่จะโหดสมคำล่ำลือหรือเปล่า
ไป
ไปเว้ยมีลูกพี่ใหญ่นำเว้ยออปติมัส
ติมัส
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าออปติมัส ออปติมัสหรือออปติมวย
อ๋อติมัสว่ะพี่
ไปเลย
เฮ้ยไม่เข้า
เฮ้ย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 ได้อยู่ <laughs> ออปติมัสตายตั้งแต่นอกรั้ว
บทพี่
ออปติมัสเดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งฐานกันพี่
ตั้งฐานตั้งฐาน
ช้ายังไม่พอยัง
ตึงกำลังไว้ก่อน เฮ้ย มันเริ่มมาแล้วว่ะชุดใหญ่ไฟกระพริบมาแต่ไกลเลยว่ะ
โอ้ยไปหยองไปหยอง
เราต้องรอออปติมัสก่อนพี่
<laughs> มา
ไหนมาแล้ว
เฮ้ยมันเข้าได้ด้วยเว้ย
แม่คนขับระดับโปร
แล้วใครเขาบินตามลงมาวะน่ะ
อ๋อระดับสิงโตพี่
บับเบิ้ลบีพี่บับเบิ้ลบี
อ๋อบับเบิ้ลบี
ระดับไง เบิ้ลบี
บับเบิ้ลบีก็มาเว้ย มาออปติมัสเปิดหน่อยฮะประกาศสัปดาห์ให้โลกมันรู้
มา ตามมา รถเราโหดแค่ไหน
เออโหดโหดแค่ไหน
โอ้ยเราทันยกอุ้ย
สับยกสับยกสับยก
เฮ้ย
โอ้
โอ้โอ้ยโดน
เอ้า อะไรวะ
เอ้า
โดนค่าเขมรตายพี่
เราไปยิงกันเองทำไมเนี่ย
อาร์ พี จี มาไงวะ
ใครยิงพี่ว้า
เฮ้ยไม่ใช่
เออ
ใครเอารถยิงมาไอคนนั้นแหละ
ไอพี่ว้าไอพี่ว้าไอพี่ว้า
พี่วะ นั่นไงพี่
โอ้โห
เป็นยีน่ารถทหาร
ออปติมัสเรา
ตะกี้ซับโตอย่างเท่
พี่ว่าแบบ ยังไม่ได้โชว์ skill เทพเลย
แบบเกือบถึงคันนั้นแล้วไง
เออ เฮ้ยรถถังของงัดรถถังหน่อยอุ้ย
งัดตู้
โอ้โหงัดรถถัง
ขาดนี่แหละพี่
ไหนของงัดบ้างพี่
มาแล้ว
มารอบสองเดี๋ยวพาออปติมัสไปแก้มือก่อนไป
ไปเอาใหม่
เมื่อกี้รู้สึกตายกลางอากาศฮะ
โหแบบ
บอกเพื่อนค่ะ
ไปไม่ซิงก็สี วู้ฮู้โอ้ยเกือบไม่พ้น
เหมือนเดิม
ออปติมัสบัง
โค้ชพี่ไปสบายแล้วพี่
เอ้า ออปติมัสไปทำอะไรอยู่นอกรั้วฮะ
เฮ้ยเลียวเฮ้ยเออตาย
ปีนไม่ผ่าน
ไอเลียว
มาดึงกำลังล้อไปแล้วข้างใน
พี่โบ๊ทพี่ไปไปบ่ายพี่ผมไปแล้ว
เออเร็วไปแข่งเร็ว
ทุย
เดินอยู่ข้างในสบายใจ
มันมาแล้ว
โอ้รู้รู้ไหม
เดินมา
เฮ้ยมันมาอย่างเยอะ
ตึงกำลังไว้ก่อนพี่พศพี่ตึงกำลังไว้
มันมาอย่างเยอะ
ไอ้พี่เขาผมขอเอาคอมเมนต์ขึ้นขึ้นถังก่อนพี่
รู้จักไหม อาร์ พี จี รู้จักไหม
โบ๊ทผมมาช่วยแล้ว
ไม่โดนด้วย
เดี๋ยวเอาใหม่
เดี๋ยว
ไอ้มันไปหาแล้วมันไปหาแล้ว
อาร์พีจีนะพี่
เฮ้ยเร็ว
ผมมาแล้ว นี่ออปติมัส
มาเราลุยรอบนอกกันก่อนฮะ ไถเลย
มาดิมาดิอย่าหยอก
เข้ามาดิอืมอืม
กลัวไม่เคยกลัวไม่เคยกลัว
ได้ข่าวว่าแจ๋ว
ไหนไหน
<laughs> อุ้ยงัด
นี่เหรอ
งัดซ้ำงัดซ้ำเฮ้ยมันยิงเว้ย
ไปไป
มันยิงเว้ยเฮ้ย
ยิงเราอะในคันใหญ่ ได้ข่าวว่าเจ๋ง
ไปไหนหมดวะ
โหมันกลัวเราเลย
รถกิ้งอยู่ข้างนอกพี่
กิ้งอยู่นอก นี่เนี่ยงัดออกนอกรั้ว
โอ้โห ดูงัด
เฮ้ยรถทหารไม่ออกมาเลยวะ
กลัวเราไงกลัวเราไง
เนี่ยพี่แม่ข้างนอกนี่เต็มเลยนะพี่
ไม่ใช่ <laughs>
โอ้โหไม่ได้
สี่ดาวด้วยแหละ
โอ้ข้างในนี่ทางโล่งเลยฮะ
เบน
แหมนึกว่าขับเล่นบนถนน
ก่อน เฮ้ย
อืมงัดลอย
โอ้ ยแล้วมันเอาเหือก
โอ้
นี
กูลง่อีก
โดนกระเด็น
รถจี๊ปเหรอฮะ นี่ไงจี๊ป
แล้วจะ แล้วจะได้ไปไหนไม่ได้วันนี้ไม่เป็นเขาคาถานะครับที
ไหนวะข้างนอก ข้างนอกรู้สึกว่ามีปัญหากับทางเข้าฮะ
มีอะไรเลย
ใช่พี่เข้าไม่ได้พี่ผมไปแล้วเอาทหารเข้านี่แหละ
<laughs>
ตัวจี๊บตัวจี๊บ
ข้างในนี่ไถจนแห้งแล้วเนี่ยไม่มีใครให้
เบื่อจี๊บ
แบบโอ้โหโคตรชิวอ่ะพี่
ไถแล้วเนี่ย เออ
เฮ้ยรถข้างหน้ามันไม่ใช่แล้วพี่มันไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาได้ไงวะเฮ้ยเลี้ยวแป๊บเลี้ยวแป๊บ
เฮ้ยข้างหน้าไม่เอาด้วยไม่เอา เกี่ยวเกี่ยวไปแล้ว
เก่งไปไหน
รถประจำการพี่ก็ได้วะ
เฮ้ยข้างนี้ก็มามันออกนอกเขตได้ด้วยเหรอ
ไปอ๋อเข้าไปแล้วเข้าเต็มข้างในเข้าไม่ได้ก่อน
มาแล้ว
ไหนอ่ะ
เฮ้ยอย่ามาได้ไง ไอ้อย่าเพิ่งชนสวยแล้วไอ้เบน
เฮ้ย หนีดิเร็วๆ
ไอ้งัดมันงัดมัน
เร็วเก่งเร็วมาพี่เก่ง
อย่าไปกลัว
เก่งก็ถังมาแล้วเก่ง
ไอ้
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลีโอเฮ้ยรถ
อะไรกันนะคะ ไม่อยู่แล้ว
โอ้ย
ถังรถถังเฮ้ยยังรอดเฮ้ยไอเน่เราเราสองคน ไอเน่ไอเน่ ที่หายแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ตาค่ายเขียนว่าไม่มีนะเว้ยศูนย์บาท
เออ
เออ
ข้างนอกเขาออกมาเดินเล่นกันแล้วเนี่ย
ไปไป
เพิ่งเข้าไป
รถ รถถังมันมานอกเขตได้ไงวะ
พี่ว่า
ไปเร็วไปเร็ว
ไป
ซิ่งเร็วเร็วมันมาแล้วไอ้พี่รถดาวไปแล้วด้วยดิ
มาเร็วมาเร็วมันมาแล้วมาเร็ว
เนี่ย
ใครรถดาวหน่อย
เอาเอาเอาเร็วดิพี่วักขึ้นมาก่อนดิพี่
ไอ้เก่งมันไม่ขึ้นอ่ะ
เอาเอาพี่วักนั่งได้เหรอ
นี่นั่งหลังได้ด้วยเป็นไง
ไอ้ได้กี่คนอ่ะ
พี่บอลพี่บอลเอ้า
เอาเอา
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่นี่
เอ้าเอ็เก้
เร็วเร็วเร็วรีบขึ้นดิเฮ้ย
มือก่อนพี่บอลอยู่ไหนเนี่ย
ไป
นั่ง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 
เดี๋ยวมีคนแย่งเดี๋ยวมีคนแย่ง
รถดาวให้หน่อย
เออเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
โอ้
โอ้มันรถได้อยู่
ไอโอรถโอรถ
ไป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 เร็วเร็ว
ละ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 
เออเออ
ครบแล้วครบแล้วไป
นั่งได้ห้าคน
เร็วเร็ว
ไปไปไป
นั่งได้ห้าคนนั่ง
ออกไป
ไปนั่งได้
ได้ห้าคน
เร็วมาเร็ว
อีกคนนึงนั่งได้อีกคนนึง
ไปเร็ว
แรกคนหนึ่งเร็ว
อุ้ย
ข้างในคนหนึ่งเบนพี่เบนเบน
นี่ไงดูดูลีลากันอ่ะ
ไปไปพี่ไปไป
ลีลา
ลีลากันอ่ะ
ให้ขึ้นดิไป
เนี่ยดู
ดาวรถดาวรถดาวรถ
ไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นอะไรวะ
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย
ดาวรถดาวรถดาว
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย เดี๋ยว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 
ไปด้วยไปด้วยรถดาวด้วย
เออ ไปไปไปเร็ว
เร็วเก่งเร็ว
ไป
เร็วเร็วเร็วเกาะเกาะแน่นแน่น
ดูดูแล้วมันลีลากันอ่ะ
ตัวพี่ไปนั่ง
ไป
เออ
หน้าพี่ปะ
โอ๊ย เฮ้ยเดี๋ยวล่วงสองเฮ้ยเฮ้ยตำรวจตำรวจมา
มา
ตำรวจมา ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
รถขึ้นขึ้นขึ้นไปแล้ว
เร็ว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 เออไอ้ไปเลยวะตาย
รถดาวรถดาวแล้ว รถดาวรถดาว ช่วยนะผมโคตรสบายอ่ะ
เนี่ยก็
โอ้ยเห็นไข่
ซิ่ง
โดดเลย
เลยพี่
ซิ่งมากไม่ได้นะเว้ยซิ่งมากล่วงนะเว้ย
ไหนแน่โชว์ตีลังกาห้ารอบ
ไม่ไม่พี่วัดก็ของของพี่กับพี่เป็นผม
เอาละฮะก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับการแต่งรถ Ramp Buggy นะฮะรถงัดในตำนานนะครับคันนี้ถ้าใครลง mod ในออฟไลน์นี่น่าจะเคยได้เล่นกันละวันนี้มันก็มาอยู่ในโหมดออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้ามีโอกาสก็อยากให้ลองซื้อมาแต่งเล่นกันดูนะครับรับรองว่ามันแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าชอบคลิปของผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ผมและ The Gang ขอตัวลากันไปก่อนแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอากระโดด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะอะไร
เก่งเหมือนหลอนนะโดดลงไปทำไมยังไม่ถึง
ไม่อะทำไมอะ
อ้าวชิบหายแล้วนั่งด้วย
ยังไม่ถึง
กลายร่างเป็น
นี่เดี๋ยวดูการสลับที่นั่ง skill ขั้นสูง
ไอแอมเดอะแฟล
อ่า
โอ้โห
<laughs> ดู เหมือนเงาเงาไงไม่รู้
เอ้ยมันต่อพ่วงเลยนะพี่ต่อพ่วงเลยไหม
แล้วมันมันเปลี่ยนที่นั่งไงพี่กดในกดเอฟอ่ะ
มันเป็น skill ขั้นสูง คนธรรมดาทำไม่ได้ดู
หรือว่าถ้า
อืมทำไม่ได้
นี่
พวกคนต่างชาติทำได้นะพี่อย่างเช่นเขมร
เออ
แน่แน่แต่ถ้าพี่พศที่เปลี่ยนที่นั่งลงไปนั่งกับพื้นเนี่ย
นี่
ไหนไหนไหน
ดูดูท่า มันเป็นท่าออกกำลังกายบนรถ
อ่ะ
มานั่งในน้ำป่ะพี่
up and down
ดูดูดูชื่อ
แน่แน่
ฮะ
พศบอกอยากอยากลงไปนั่งในน้ำอ่ะ
ฮะ
อ๋ออีมดอยากเย็นเย็นใช่ไหม
น้ำอะไรไม่รู้จักอืม
ไหน
พศอยากเย็นอ่ะพี่
มากเลย
น้ำอะไร
แน่ใจ
น้ำอะไร นี่ยังลุกได้อยู่
ก็อยากนั่งได้ว่ะ
นี่เป็นไง
เฮ้ย
ฮ่าฮ่า
โหดจังวะ
บอกแล้วว่ามันวิชาแบบว่าวิชาลับในตำนาน
ฮ่าฮ่า
มาละเอียดไหม
วิชาลับเป็นวิชาอะไรพี่วิชาลับ
วิชาลับมีดไงวิชาลับรับมีด
โคตรโหดเลย
ตึง
ถ้า
อะไรมันรับ
โป๊ะ
เกิดวิชาลุกอะพี่
มีด
วิชาลุกเหรอ
โอ้โห
นี่ไงเนี่ยดูนะนี่ลุก
วิชาลง
นี่
แบบนี้ก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เอา
ว่ายกันไปเองครับผม
อืมนะ
แต่ลึกมากก็ไม่ได้นะ